ลูกชิงนะคะ
อีกสองลูกนะคะ อีกสองลูก อีกสองลูก บ่เป็นตาอยู่แล้ว
แม่ แม่กะเล่นกันกันสัว เฮ้ย อีกลูกเดียว อีกลูกเดียว อีกลูกเดียว
อีกหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก
อีกหนึ่งลูกนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ
เอา ดิว ดิวอีก ดิวอีก
ดิวอีก ดิวอีก
สู้เขา สู้เขา
Good morning.
ต
อนนี้ขอยาดมยาหอมให้เน่ๆ เลยนะคะ
บ่เป็นตาอยู่ เดี๋ยวอีกลูกนึงก่อน อีกลูกนึง
ก็แล้วก็ส่ง
อีกหนึ่งลูกเป็นลูกเกมนะคะ อีกหนึ่งลูกนะคะ สู้ๆ นะ หน้ามือขวา โอ้ย บ่เป็นตาอยู่
ดีแล้ว ดีแล้ว สู้เขาแม่ สู้เขา ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะคะ ลุ้นมาก ลุ้นมาก
อีกสองลูกนะคะ อีกสองลูก โอ้โห บ่เป็นตาอยู่
ล้าง
อีกหนึ่งลูก ไม่อยากอ่านว่าหวังหานะ
ไม่อ่านแล้วเป็นหยัง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อีแม่บอกไปเล่นเป็นหยัง มันเป็นสันนิบาตบอก
ชื่อใจสิขาดแล้ว โอ้ย ขาดได้ตั้งใจ โอ้ย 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 จะอยู่ โอ้ย
บอกกัน บอกกัน
โอ้ย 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 โอ้ย
ลูกวินาทีนะคะ ลูกวินาที
สองลูก
ไปช่วยแม่
ออกไปสีชมพู อีกหนึ่งลูกเกมนะคะ เป็นลูก จะวางลูก มันตื่นเต้น อีกสองลูก ให้เสิร์ฟนะ
ขอถามได้ไหม ว่ายังไม่ว่ามีปัญหากันแล้ว
เอา เฮ็ดคือเลยเด้อ โอ้ย หายใจบ่ออก
อีกลูกเดียว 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 อีกลูกเดียว
สีชมพูนะคะ
ยาว ยาว มียาว มียาว เฮ้ย ยัง
อีกสองลูก
โอ้ย กูเมื่อย มันต้องเมื่อยบ่
อีกสองลูกนะคะ เออ นิ้วไปเรื่อยๆ นี่ เจอว่าลูกเสิร์ฟแม่นิลุย นี่ นี่
ตอนนี้ 21 ต่อ 20 นะคะ
แม่ครับ
ถ้าสีชมพูได้เป็นว่าสีชมพูชนะ แต่ถ้าสีเขียวได้ก็ดิวอีกสองลูก ยอดมาก เก่งมาก เก่งมาก สุดยอดมาก เป็นตาได้เป่าน้ำบ่เนี่ย วินาทีเดียว
วอลเลย์บอลชาย
อีหลี ไม่ มันหาตั้งหลายลูกแล้วก็ตีตามมาแหม ความหมาย อุ้ย สูสีมาก สนุกมากแมตช์นี้ เออ เติมหวาน
ทีมผสมทีมผู้หญิงกับทีม